5 4 3 2นี่ค่ะลูก
นู้นค่ะอ๋อ
ไปนะฟ้าใสตอนนี้เหมือนว่าจับมือพี่เอสเนาะคว้าลิขสิทธิ์มิสแกรนด์
ใช่เป็น PD ใช่ค่ะ
ปทุมธานีใช่ไหม อันนี้จับพลัดจับผลูยังไงบ้าง
หมายจับพัดจับ
เหมือน
หมายถึงว่าตัดสินใจ
ไปทำได้ยังไงตัดสินใจยังไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ <laughs> คือจะบอกว่าจริงๆ มันเริ่มจากการที่ฟ้าใสกับพี่เอสได้ไปร่วมงาน Miss Grand Thailand ที่ผ่านมา แล้วก็มีแฟนคลับหลายคนอ่ะเขาถามพี่เอสแบบเชียร์พี่เอสแบบเออพี่เอสขอสักจังหวัดได้ไหมพี่เอสก็เลยแบบอ่ะโอเค
อ๋อ อ๋อ
ก็เหมือนตอนแรกก็คือลองเขียนดูว่าเออถ้าเกิดสมมติพี่เอสทำจริงอ่ะจะมีใครมาช่วยไหมทีม costume ทีมนู่นทีมนี่เอ่ยกลายเป็นว่ามีสมัครเข้ามาพี่เอสก็เลยอ่ะโอเค
เออ
ถ้าทุกคนเอาจริง พี่ก็เอาจริงเหมือนกันพี่เอสก็เลยลองแบบ ติดต่อเข้าไปทาง
เออ
organization ของกอง Miss Grand Thailand ค่ะ
เออแล้ว
แล้วก็ได้ PD มาจริงๆจริงๆ
เรา support พี่เอสไหม
พี่เอสเป็นคนมีความสามารถเยอะมากแต่ถ้าเกิดพี่เอสต้องการความช่วยเหลือหนูก็เต็มที่ค่ะ
เออ อุ้ยจังหวัดอื่นเขากลัวนะว่าแบบโอ้ฟ้าใสมาพร้อมฟอร์มทีมพี่เอสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆจะบอกว่าปีนี้มีอะไรที่พิเศษมาก ไม่ใช่สำหรับแค่นางงาม แต่สำหรับคนที่เป็นทีมของนางงามเหมือนกัน
เออ
อันนี้ต้องรอให้พี่เอสคอยประกาศนะคะว่า breaking news นี้คืออะไร
เรากดดันไหมเพราะว่าเราอุตส่าห์มาเป็นผู้ช่วยพี่เอสแล้วคนก็ต้องรู้สึกว่ามันต้องยิ่งใหญ่มาก
ใช
คาดห่วังมีความคาดหวังเรากดดันไหม
ไม่กดดันค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาฟ้าใสได้มีโอกาสได้เป็นหนึ่งในผู้ train ของมาริยา
อืมอืม
มาริมาที่เพิ่งได้top 5 Miss Grand Thailand ไปก็พอจะเข้าใจในระดับหนึ่งค่ะว่ากำลังมองหา
อ่า
mindset ประมาณไหน แล้วก็ PS เขาก็แบบวิเคราะห์ได้ละเอียดมากว่าเออแบบปีนี้ไม่ใช่ปีนี้สิปีหน้าที่กำลังจะประกวดอะค่ะเขาอาจจะมองหรือว่าเล็งนางงามประมาณไหน
แสดงความ
จริงๆจริตมันต่างไหมระหว่างเวทีที่เราได้มงมากับเวทีมิสแกรนด์
โอ้แตกต่างกันแน่นอนค่ะ
โอ้
แน่นอน
ยังไงบ้างลูก
คือจริงๆจะบอกว่าเวที Miss Universe Thailand อ่ะบางทีมันอาจจะเหมือนแบบว่าการมันมีฉายาหลายอย่างแบบว่าจริตเมาแมวบ้างเอิกอ้างบ้างแบบว่า
เออเออ
<laughs> พลังล้นเหลือแต่ว่า Miss Grand ยิ่งกว่าไปอีกแบบหลายระดับคือเหมือนอะไรนะของไฮดี้คือพลังใบใช่ไหมคะ
กำลังได้อ่า
มันเหมือนแบบ สุดไปเลยคือจะเรียกว่าแต่ละบริบทมันจะไม่เหมือนกัน
advance
คือของ Miss Grand Thailand นะคะ เขาจะเน้นในเรื่องของ เหมือนทุกวันจะมีกิจกรรมตลอด เรื่องชุดจะต้องเป๊ะทีมจะต้องเป๊ะ
เออ
ในเรื่องของ stage performance ก็ต้องเป๊ะ นางงามเองก็ต้องเก่งค่ะแต่ว่าของ
เออ
Miss Universe มันก็จะแตกต่างระหว่างไทยกับอินเตอร์ไปอันนี้ก็จะเรื่องยาวสามารถพูดได้
อืม เออ
แต่ว่าการที่เราแบบมาจากอีกเวทีหนึ่งอะมันเป็นปัญหากับการที่เราไปดูแลอีกเวทีหนึ่งไหม
ต่าง ไม่ค่ะถ้าเกิดสมมติฟ้าใสประกวดแค่เวทีเดียว ก็อาจจะมีขีดจำกัดที่เราจะไม่รู้เวทีอื่นๆแต่ว่าฟ้าใสประกวดมาหลายเวที
เออ อ่า
เราก็เลยรู้ว่าการที่เราจะปรับจากเวทีหนึ่งไปอีกเวทีหนึ่งอ่ะมันปรับกันยังไงค่ะ
อืมในแง่บุคคลล่ะลูกคนอาจจะตีความว่า พี่ณวัฒน์
อ่ะคือตอกย้ำ
เวทีพี่ณวัฒน์
เรากับพี่ปุ้ยไม่ถูกกันเพราะว่า
เออ
เวทีมันเป็นคู่แข่งกันไงมันก็เลยความไปตอกย้ำมาข่าวเดิมว่าเอ้ยยังไงอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ จะบอกว่าจริงๆ ฟ้าใสก็เคยพูดตั้งแต่ฟ้าใสได้ตำแหน่งในปี 2019 แล้วว่า มันมีหลายเวทีบนโลกนี้มาก และแต่ละเวทีเขาจะมี mission vision ที่ไม่เหมือนกัน จะมีเขาเรียกว่าเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันดังนั้นจะมาเป็นคู่แข่งมันก็ไม่เชิงได้อะค่ะเพราะว่าจริงๆ
อืม เออ
เวลาที่เรามองว่าuniverse เขาก็มองหาความ empowerment แต่ว่าเวทีของพี่ณวัฒน์มองหาคนที่อยู่เคียงข้างประชาชนดังนั้นมันไม่สามารถมาเปรียบเทียบกันได้ว่าแบบใครเป็นที่หนึ่งในด้านไหน
เออ เออ
เพราะว่า vision มันไม่เหมือนกันเลย
อ่า
แต่คนจะมองในแง่บุคคลก็คือในแง่ฟ้าใสกับแง่
เอาบุคคล
บุคคลเออ
อ๋อ ถ้างั้นมองในแง่บุคคลฟ้าใสขอพูดประมาณนี้ดีกว่าว่า ฟ้าใสยินดีที่จะร่วมงานกับใครที่อยากร่วมงานกับเรา
อ่า
ใครที่เชิญเราไปให้เกียรติเราแล้วก็take care ดูแลเรา เราก็จะร่วมงานกับคนนั้นค่ะ
แสดงว่าการที่เราลงมาเต็มตัวเป็นผู้จัดเหมือนว่าเป็นโค้ชนางงามเนี้ยเราก็สามารถจะส่งเวทีมิส
<laughs>
s ูนิเวิร์สได้เหมือนกัน
ก็มีเด็กที่มาติดต่อนะคะ แบบทีมงานเหมือนกันที่ติดต่อทั้ง
ค่ะ
train Miss Universe Thailand แล้วก็
ค่ะ
train สำหรับ Miss Grand มี train สำหรับ
อืม
Supra เหมือนกัน ดังนั้นของฟ้าใสอะมันไม่ใช่ train สำหรับเวทีใดเวทีหนึ่ง
อ่า
มันเป็นการ train โดยรวมสำหรับการเตรียมตัวให้น้องได้ พร้อมจริงๆสำหรับการประกวดเวทีนั้น
กลัวไหมว่าวันหนึ่งถ้าเด็กที่เรา train แล้วมันมีนามสกุลว่า train โดยฟ้าใสอาจจะโดนสกัดดาวรุ่ง โดยเวทีใดเวทีหนึ่ง
ทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เคยคิดบ้างไหม
เวทีไหน
เคยโดนมาแล้วดีกว่า
เคยโดนมาแล้วด้วย
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าจะเป็นปีไหนอันนี้ขอไม่พูดถึงดีกว่า เราก็เลยสำหรับเราถ้าเกิดเรารู้ว่ามันมีการสกัดเวทีขึ้นมา
เออ
เราก็จะ train แบบเงียบๆ แล้วเวลาที่น้องเขาได้ตำแหน่งทีหลังอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากจะเคลมว่าเออเนี่ยคนนี้เขาถึงตำแหน่งนะทีหลัง
เออ เออเออ
มันก็ทำได้แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องทำเรากับน้องที่ได้รับคำแนะนำนั้นเขาก็รู้ว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้มีใครที่อยู่เบื้องหลังบ้างจริงๆมันก็จะมีแบบว่า
นี่
moment ที่อ่ะคนนี้รู้
อืมอืม
ว่าหนู train คนนี้ถ้างั้นไม่ต้องเข้ารอบถ้างั้นไม่ต้องอะไรแบบนี้
เออ เออ
แสดงว่าเราก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในการที่แบบสกัด
ไม่กังวลค่ะ เพราะเราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้
เจ็บเจ็บเจ็บใจไหมพอมันเกิดเรื่องแบบนี้กับเด็กที่เรา
ก็
train มา
ไม่เจ็บใจเพราะว่ามีคนหนึ่งที่ train แล้วก็ไม่ได้บอกจริงๆมากกว่าคนหนึ่งที่ train แล้วไม่ได้บอกแล้วเข้ารอบลึกเหมือนกันก็เลย
โอ้
ย้อนกลับไปวันนั้นที่มันรู้มันรู้สึกยังไงบ้างว่าพอมันไปเครดิตแล้วเขาเหมือนว่าไม่ได้มองที่ตัวน้องมองที่ตัวฟ้าใสมากกว่าเราเสียใจไหม
ไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าสำหรับเราสมมุติเราช่วยใครคนหนึ่งโดยที่แบบว่าเราไม่ได้หวังอะไร เพราะว่าเราช่วย เพราะเราเคยอยู่ในจุดๆนั้น เราก็รู้ว่าน้องนางงามอ่ะเขาก็อยากจะไปถึงความฝันของเขา
เออ
สำหรับหนูหนูก็เต็มที่ช่วยโดยที่ไม่เป็นไรไม่ต้องออกหน้าก็ได้ว่าฟ้าใสเป็นคนช่วยแล้วเวลาที่น้องไปถึงฝันหนูก็ดีใจถ้าน้องอยากจะขอบคุณทีหลัง
อืม เออ
ก็หนูก็จะ happy แต่ถ้าเกิดน้องไม่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหนูก็รู้ว่าเอออย่างน้อยอ่ะหนูได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยน้องไปถึงฝัน อันนั้นหนูก็ happy แล้ว
มันเป็นเหตุผลจริงๆใช่ไหมที่เราไปหาว่าเป็นเพราะเรา train น้องถึงแบบตุ๊บ
จริง ๆ เหมือนเราก็วัดใจ เราก็เป็นคนวัดใจเหมือนกันค่ะ เราลองดูว่าอ่ะคนนี้เราออก
ออกหน้า
หน้าเลยว่าเรา train กับคนนี้เราไม่ออกหน้าแล้วเราก็เหมือนแบบว่าอ่ะสมมุติ train จริง ๆ หรือว่าให้คำแนะนำหรืออะไร แล้วเราลองดูซิว่าการที่เราออกหน้ากับการที่เราแบบอยู่เบื้องหลังจริงๆอ่ะมันจะมีผลไหมซึ่งเราก็เห็นว่ามันมีผลจริงๆค่ะ
มันมีผลจริงๆ
ใช่
โอ้
ณวันนี้เราจริงจังกับการเป็นโค้ชนางงามแค่ไหน
จริงจังมากค่ะ เพราะว่าสำหรับฟ้าใสมีหลายคนที่มา train กับฟ้าใสไม่ใช่แค่เวทีผู้หญิงอย่างเดียวแต่เวทีผู้ชาย ส่วนเวทีผู้หญิงก็ไม่ใช่ Miss Universe อย่างเดียว ก็เป็น
เออ
Miss Grand Miss Supra Miss มีหลาย Miss มากเลยค่ะ
อ่า
ที่เข้ามา train กับฟ้าใส
โอ้เส้นทางนี้ยาวไกลมากนี่ฟ้าใส
ฟ้าใสก็happy ที่สามารถสื่อแบบสามารถสานความรู้ของฟ้าใสให้กับน้องๆ เพราะว่าหนูก็รู้ว่าเวลาที่หนูเริ่มการประกวดตอนนั้นอะเราก็แบบมีคนหนึ่งที่ช่วย train ในทุกๆด้านเพื่อให้เราพร้อมสุดกับการประกวด แต่ว่ามันไม่มีในตอนนั้น ซึ่งแบบสำหรับฟ้าใส ฟ้าใสก็บอกว่านี่ไง ไม่ว่าจะเวทีไหนเข้ามาเลย ฟ้าใสสามารถที่จะให้น้องเป็น the best version ให้เหมาะกับเวทีที่น้องกำลังจะประกวดได้ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับฟ้าใส